สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเบิ่งอั่น ดอกฝรั่ง ดอกบักสีดากิมจูเด้อค่ะ มื้อเช้าอั่นคุณสมพงษ์เพิ่นฉีดฮอร์โมน ยังเปียกๆอยู่ ฉีดฮอร์โมนรักษาดอก นี่ยังเปียกๆอยู่พี่น้องตื่นบ่ทัน นี่เพิ่นฉีดฮอร์โมนรักษาดอก บ่ให้ดอกร่วงเนาะพี่น้อง เราสิมาเบิ่งการฉีด <coughs> ตั้งแต่แล้งมานี่ ดอก ดอกฝรั่งก็ร่วง เพราะว่าน้ำยายแจ่มบ่พอเนาะค่ะ อันนี้เป็น เป็นหน่วยน้อยมา อื้อ มือไปบายยา เป็นหน่วยน้อยมากอะฉีดได้เด้อพี่น้อง อันนี้เทิงเป็นหน่วย นี่ เป็นหน่วยกำลังเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆ อันนี้ฝรั่งต้นน้อยของยายแจ่มเด้อพี่น้อง ฝรั่งต้นน้อยของยายแจ่ม อ้าว ภาพคือเบลอแท้ นี่ ลูกเล็กๆ ดอกกำลังเหี่ยว ดกคือเก่าพี่น้อง ฝรั่งกิมจูเฮ็ดจั่งใดก็ดก แต่ว่าถ้าเราบ่เพิ่มฮอร์โมนให้ ก็บ่ค่อยเป็นดอกเป็นหน่วย พออั่นฝนตกมาบ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนก็ว่า เอ๊ ยอดฝรั่งเรานี่พอเป็นดอกแล้วเป็นหยังคือบ่เป็นดอก บัดนี้ก็เลยบอก อั่น พ่อบ้านว่าฉีดฮอร์โมนให้แหน่ เพราะว่าฮอร์โมนหมดเนาะ ฮอร์โมนหมดแล้วบัดนี้เราสิห่างฉีด พอเป็นดอกขึ้นมาจั่งซี้เราก็ฉีดได้เด้อพี่น้อง ฮอร์โมนรักษาดอก รักษาไอ้หยังเกาะก้าน รักษาขั้วเหนียวแหม ขั้วเหนียว <coughs> เป็นดอกแบบนี้ก็ฉีดได้ มื้อเช้าเลาก็ฉีดนี่พี่น้อง เป็นดอกแบบนี้ก็ฉีดได้ บานแล้วก็ฉีดได้ ตรงนี้ก็ฉีดได้ เพราะว่าฉีดช่วยรักษาดอก รักษาใบ ขั้วเหนียว ฝรั่งกิมจูเฮ็ดจั่งใดก็ดกพี่น้อง ดกคือเก่า ดอก เราฉีดอาทิตย์ละครั้งเด้อพี่น้อง อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือสิบห้าครั้ง เอ้ย หรือสิบห้าวันหนึ่งครั้ง สิสองอาทิตย์ฉีดเทื่อหนึ่ง หรือว่าอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ แล้วแต่เราเด้อพี่น้อง แล้วแต่ต้นทุนเรา แต่ว่ายายแจ่มฉีดอาทิตย์ละเทื่อ แต่ก็บ่ได้ฉีดตลอดเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเราฉีดตลอด พอเป็นหน่วยมานี่ เราก็ได้เซาฉีดแล้วเป็นหน่วยแบบนี้ อันนี้เป็น เป็นหน่วย บ่ทันได้เป็นหน่วยเนาะพี่น้อง พอเป็นหน่วยพอห่อเราก็ได้เซาฉีดแล้วพี่น้อง นี่ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์ก็คือสิได้ห่อ อันนี้เป็น เป็นบักสีดาน้อย ต้นนี้ยังบ่ทันได้เป็นดอกปานใด กำลังเริ่ม กำลังเริ่มสิเป็นดอก เอ๊ กล้องเราเป็นหยังคือมัวมัว ทางนี้ฝรั่งต้นเล็ก อันนี้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ปลูกได้ปีหนึ่ง เก็บไปแล้วหุ่นหนึ่ง ถ้าเราได้ห่อก็ห่อได้ไปเรื่อยๆ เพราะว่า เพราะว่าฝรั่งสิเป็นหน่วย เป็นหน่วยบ่ บ่พร้อมกัน อืม ยายแจ่มเว้าติดติดขัดขัดแหน่ขออภัยเด้อพี่น้อง ตื่นใหม่ อันนี้เป็นหน่วยนี่ประมาณก็อีกประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆก็ได้ห่อแล้วพี่น้อง เขาก็สิเป็นหน่วยแบบนี้แหน่ แล้วก็เพิ่งเป็นดอกแบบนี้แหน่ ว่าสิมาลงมาถ่ายเพิ่นฉีดฮอร์โมนให้เบิ่งล่ะ เพิ่นน่ะฉีดแล้วแล้วไปเอางัวออกคอกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเป็นหน่วย อันนี้ก็เทิงเริ่มเป็นดอกสิร่วง เฮาถ้าเฮาได้ห่อ เริ่มห่อแล้วเฮาก็สิเป็นห่อไปเป็นเดือนเด้อพี่น้อง ห่อไปเป็นเดือนเฮาก็สิตอนเก็บเฮาก็สิเก็บเป็นเดือนคือกัน ห่อตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็สิใหญ่แม่นบ่ บ่ทันได้พอห่อ ตัวนี้พอเหรียญ เหรียญสิบ ตัวนี้ก็สิส่ำเหรียญห้า ห่อเหรียญสิบก่อน แล้วเราก็มาห่อเหรียญห้าทีหลัง ถ้าเราห่อเหรียญสิบแล้วแล้วเหรียญห้าก็สิขึ้นมาเป็นเหรียญสิบ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆ <coughs> ห่อเรื่อยๆ มื้อนี้ยายแจ่มก็สิไปจันทบุรี จักสองอาทิตย์ กลับมาก็สิห่อพอดี แต่พ่อบ้านอยู่เพิ่นก็ห่อไปเรื่อยๆท่า ก็สิบ่ทันได้ห่อหลายเนาะ พาชมสวนนะพี่น้อง มื้อนี้ วันนี้สิเดินทางไปจันทบุรี โอ้ กล้องคือเป็นมัวๆจั่งซี้ฮะ <coughs> อันนี้อั่นต้น ต้นเพิ่น เพิ่นเอามาซ่อม มันเป็นรากปมเนาะ ต้นเก่าเป็นรากปมแล้วบัดนี้เพิ่นตอนเองนี่ ตอนในสวน <laughs> ต้นบักใหญ่บักไทร <laughs> ตอนเองในสวน บัดนี้เพิ่นก็เอา เอาตุ่มลงมาปลูกเลยเดะนี่ เอาตุ่มลงมาปลูกเห็นบ่ เพิ่นสิรักษาพิเศษคือว่าต้องรดน้ำไว้ นี่รดน้ำไว้ให้เปียกๆไว้ นี่ รักษาพิเศษของเพิ่น เพิ่นก็อาจสิเอาหญ้าแห้งของเพิ่นปกรากปกโคนไว้ บ่ให้แดดถูก อันนี้ก็สดชื่นอยู่เด้พี่น้อง เอาตุ่มลงเลยเด้นี่ ตัดตุ่มลงมาจากต้นแล้วบัดนี้ รอให้รากเป็นสีน้ำตาลเนาะ ตัดตุ่มลงมาจากต้นเพิ่นก็ฝังลงเลย ฝังดินลงเลย ต้นนี้มีแต่หมู่ซ่อมน้อยๆ เป็นรากปม รากปมถอดออก ถอดออกแล้วเพิ่นก็เอาลงมาปักของเพิ่นเอง เพิ่นตอนเอง ปักเอง กำลังเป็นดอกแบบนี้ ฉีดฮอร์โมนนะพี่น้อง ยายแจ่มก็สิปลูกสารพัดสารเพพี่น้อง เทิงผักขา ปลูกสารพัดอย่าง แต่ว่า อั่น ต้นบักสีดาน้อยนี่ ปลูกเพิ่มขึ้นมาก็สิเป็น เป็นสามร้อยต้นละฝรั่งปีนี้สามร้อยต้น บัดนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเข้าไปขอน้ำ ขอน้ำทาง อั่น จังหวัด กรมทรัพยากรน้ำ เราไปขอบาดาลฟรี เพราะว่าแถวนี้เพิ่นได้บาดาลฟรีหลาย ยายแจ่มบ่ทันได้ถ่ายทำให้เบิ่นเบิ่ง บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้องมีบ่โครงการ แต่ก็มีทั่วไทยแหละ ขอนแก่นเพิ่นก็มีพี่น้อง มื้อนั้นโทรไป โทรไป อั่น กรมทรัพยากรน้ำสี่ขอนแก่นเนาะ เพิ่นบอกว่าเข้าไปขอได้ตลอดปีเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ได้ ยายแจ่มก็ทันได้คือกันล่ะ ไปปีกายไปสารคาม ไปจังหวัดสารคาม บัดทีนี้เพิ่นก็บอกว่าหมดเขตการขอ แต่ว่าขอนแก่นเนี่ย เขาเอิ้นอิหยังล่ะ คือจั่งหม้องใหญ่เพิ่นเลยอะ หม้องอิหยังเพิ่นเอิ้นอิหยัง ยายแจ่มก็เอิ้นบ่ถูก ขอได้ทั้งปีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าของผมบ่มีมื้อปิด ทางขอนแก่นเนี่ยบ่มีมื้อปิด ขอได้ตลอดปี บัดนี้ก็บ่มีค่าใช้จ่าย ไปขอไว้ ก็เลยถามเพิ่นว่าเราขอไว้สูงสุด อื้อ โดนปานใดคะจั่งค่อยสิได้ เพิ่นก็ว่าห้าปีก็ ก็มี แต่ว่าเพิ่นก็เว้าเผื่อไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่า อั่น สวนข้างข้างนี่ เพิ่นไปขอปีกายไปขออยู่สารคาม เพิ่นไปขอก่อนยายแจ่มประมาณอาทิตย์หนึ่ง บัดนี้อาทิตย์รุนยายแจ่มไปขอมันละหมดเขต เพิ่นละหมดเขตการกระจายการ อั่น การขอน้ำบาดาลนี่เนาะ หมดเขตของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเขตน้อย อันนั้นเขตใหญ่ เออ เพิ่นเอิ้นเขตใหญ่อยู่ขอนแก่นน่ะ เพิ่นเอิ้นเขตใหญ่ อันนี้เขต เขตน้อยเพิ่นละมั้ง คือ เพราะว่ายายแจ่มก็บ่รู้ปานใด อั่น ปีนี้เพิ่นเปิดแล้วว่าซั้นว่า ปีนี้สารคามเปิดแล้วก็เลยสิเข้าไปขอสารคาม เพิ่นเอาสามสิบไร่หรือห้าสิบไร่นี่ล่ะพี่น้อง ขอ ยายแจ่มก็สิไปขอนำพี่นำน้อง ขอใบ อั่น เอกสารที่ดินเพิ่นนะกับบัตรประชาชน ให้ได้ครบสามสิบไร่หรือว่าห้าสิบไร่ก็เข้าไปสารคาม แต่ว่าขอนแก่นเพิ่นเอาแบบว่า โครงการหกสิบไร่ โครงการสามร้อยไร่ โครงการหกร้อยไร่ ของเราก็สิเป็นโครงการ ถ้าเข้าไปขอนแก่นของเราสิเป็นโครงการหกสิบไร่ เพราะว่าโครงการน้อย โครงการน้อยกว่าหมู่ มาเว้าให้พี่น้องฟัง ก็เข้าไปขอนะพี่น้องผู้ใดถ้า ถ้าบ่ทันได้ได้น้ำประปาก็เข้าไปเบิ่ง โทรไปศึกษาเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็บอกว่าถ้าอยู่ไกลก็โหลดแบบฟอร์มมาได้ มีลูกมีหลานก็โหลดแบบฟอร์มมา แล้วก็กรอกแบบฟอร์ม แล้วก็เราก็ขอใบที่ใบทางนำพี่น้องให้มันครบ ห้าสิบไร่หรือว่าสะ เอ้ย หกสิบไร่ แปดคน ขอนแก่นเพิ่น เพิ่นระบุมาเลยเดะว่า เอาแปดคน เอาแบบเป็นกลุ่ม แปดคน บัดนี้ก็ส่งไปรษณีย์ได้พี่น้อง เพิ่นครอบคลุมห้าจังหวัด ห้าจังหวัดก็คือสิใกล้เคียงสารคาม อ่า สารคาม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อิหยังพวกนี้ล่ะ ติดติดนี่ล่ะ เพิ่นครอบคลุมห้าจังหวัด ดูแลอยู่นะ ดูแลห้าจังหวัด เพิ่นบอกว่า นั่นล่ะ ก็โทรไปปรึกษาเพิ่นได้พี่น้อง คือยายแจ่มก็โทรไปปรึกษาเพิ่น แต่ว่า ยายแจ่มก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่มหาสารคามก่อน ให้คุณสมพงษ์เข้าไป ช่วงนี้ก็สิไปจันทบุรีจักสองอาทิตย์ ก็เลยบอกว่าให้เลาไปขอไว้ อย่าให้เวลามันผ่านไป ถ้าเวลามันผ่านไปก็ ก็คือเราเสียเวลา ถ้าบักสีดาเราปีหน้าบ่มีน้ำ ก็คือถ้าแม่นได้ส่วนนั้นมาเติม เพราะว่าเพิ่นไปขอปีเดียว เพิ่นไปขอปีกายเขามาเจาะให้แล้วนี่ มาเฮ็ดนี่เจาะให้แล้วได้ปีเดียว เราก็เลยสิเข้าไปสารคามนี่ล่ะ เบิ่งก่อน ถ้าบ่ได้ก็สิไป ขอนแก่นถ้าเพิ่นบ่ทันเปิด แต่ว่า เพิ่นบอกว่าเปิดแล้ว เปิดรับสมัครแล้ว เปิดให้ขอแล้ว ก็เลยสิเข้าไป เดี๋ยวจั่งใดคันยายแจ่มมีความคืบหน้าจั่งใดก็สิ มาเว้าให้ฟังอีกเนาะพี่น้อง กลับมาจากสารคามพู้นล่ะ ถ้าแม่นพ่อบ้านเลาบ่ทันได้ไปขอ ยายแจ่มก็สิชวนเพิ่นเข้าไปขอ แต่ว่าสั่งเพิ่นไว้อย่าให้เวลามันผ่านไปโดนฮอดสองอาทิตย์ เผื่อว่าไปขอปีเดียวแล้วเราได้มาช่วยต้นบักสีดาปีหน้าเนาะ เพราะว่าของสวนยายแจ่มนี่น้ำบ่พอ เขาโทรไปทางเกษตร เพิ่นก็ว่าเกษตรบ่มีโครงการ โครงการนี้บ่มี ช่วยเหลือน้ำบ่มี สิเข้าไปก็คือกรมทรัพยากรน้ำ แต่ละจังหวัดเนาะพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดบ่ อั่น สะดวกเข้าไปก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ถามผู้ใหญ่บ้านเบิ่ง แต่ว่ายายแจ่มเข้าไปเอง เข้าไปหาเพิ่นฮอดหม้อง มีแนวใดเพิ่นก็เว้าให้ฟัง แนะนำเราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำเนาะพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ เอาสาระมาฝากพี่น้องเนาะ สาระประสบการณ์ที่ยายแจ่มเข้าไปขอเพิ่น ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง คันผู้ใดสะดวกก็เข้าไปเองเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเองกรมทรัพยากรน้ำ พู้นล่ะ เข้าไปแต่ละจังหวัดสิมีทุกจังหวัด เพราะว่า อั่น ข้างข้างนี่เพิ่นก็มีหมดแล้ว ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน หรือว่ามือใหม่ก็ไปขอไว้ก่อนเลยพี่น้อง มือใหม่ แต่ก่อนยายแจ่มก็บ่มีเวลา มีแต่บ่ไปขอ เพิ่นชวนไปขอก็บ่ไปขอ เจาะเอง เจาะเองว่าซั้น เจาะเองเราเจาะได้อยู่ แต่ว่ายายแจ่มปลูกฝรั่งสามร้อยต้น น้ำขาดแคลนติบัดนี้ เจาะเองก็ได้ ก็ได้แล้ว เจาะแล้ว แต่ว่า อั่น สิไปขอมาเพิ่มอีกน้ำบ่พอ ไปขอนำเพิ่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พู้นคุณสมพงษ์เลาหากล้วยให้ไปจัน ก็จั่งใดก็สิมีความคืบหน้าจั่งใดก็สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง การขอน้ำบาดาลเราขอได้บ่ ถ้าขอได้แล้วจักมื้อจักเดือน แต่ว่าจักปีห้าปีนั่นที่เพิ่นเว้าก็เผื่อไว้ซื่อดอก เห็นผู้ใดก็บ่ บ่พอห้าปีจักคนดอก เดี๋ยวนี้เพิ่นแฮ่งเร็ว ขอปีกายได้แล้วปีนี้ อืม เพิ่นเฮ็ดอิหยัง ว่าสิจบก็ไปเรื่อยล่ะ <laughs> ว่าสิจบคลิปก็ไปเรื่อย ได้กล้วยสองหวีติ เอาสองเคียติ เอาเคียนั่นมันแก่แล้วติ เคียน้อยแก่แล้วติเฮ้ย เอาไปจันติ ไปฝากหลานสาวเพิ่น หลานสาวมักกินต้วย เคียกล้วยเลามีแต่เคียใหญ่ใหญ่ล่ะพู้น <laughs> ห้าหวีสี่หวี ฉีดหมดติมื้อเช้ามื้อนี้ ฉีดแล้วแล้วติบักสีดา อืม ฉีดจักเที่ยละสองเที่ยแล้วติ ไป เดี๋ยวเถอะกบ เอาไปโลดซั้น คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีจ้า